มีอะไรขายบ้างครับเนี่ย
คุณอยากได้อะไรคะ
อยู่ไหนน่ะ
เลเบลบนค่ะ
ไปทำไมตั้งไก่ตั้งกวงครับ
คุณอยากซื้อที่ไหนล่ะคะเดี๋ยวฉันจะไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
แน่ใจนะเขาพูดแล้วนะว่าจะมาส่งอ่ะไม่ได้ไกลมากแล้วเนี่ยใกล้ๆแหละเขาอยู่ไหนนะอยู่เลเวลบนนู่นอ่ะจรรยาบรรณแม่ค้าพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วเว้ยรอแป๊บนะคะอุ้ยใช้ได้นี่หว่า เสียงอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย รอก็เล่นปะเนี่ยเดี๋ยวนี้แก๊ปเขามีบริการเฮลิคอปเตอร์แล้วด้วยเหรอครับเนี่ย
แน่นอนค่ะส่งทุกที่อะค่ะคุณอยากได้อะไรคะว่ามาเลย
เอาทองหนึ่งแท่งครับ
5,000ค่ะ
อันนี้ทองคำช็อกโกแลตหรือเปล่าทำไมคิดแพงจังอะผมไม่ได้กดเงินสดมาตู้เอทีเอ็มตรงนี้ก็ไม่มีด้วย
เดี๋ยวฉันจดเอาไว้ว่าคุณเลโซติดชั้น50,000
เรียกชื่อก็เรียกไม่ถูกสักที50,000อะไรครับไหนบอก5,000
เงินสดกับเงินเซ็นมันก็คนละราคาหรือเปล่าคะ
โอ้โห ราคา
เวลาเรียกรถหมดแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ใช้บริการครับ
อ้าว
อ้าวชาล่า ชาล่า
อันนี้ผมก็ต้องกลับแล้วเหมือนกันนะครับขอตัวก่อนนะครับ
คุณกลับไงอ่ะ
ก็กลับได้แล้วกันนะเอาเจอกันเจอกัน
คุณ